แฝดคู่นะครับ หรือว่า Augment ของ Double Trouble เป็นอีกหนึ่ง Augment ที่ผมก็ยังไม่รู้หรอกนะว่าจะเล่นกับอะไรดี <laughs> แต่ในคลิปนี้ผมได้เป็นคอนเทนต์เล่นคู่กับไคสะมาเว้ยผมรู้สึกว่าเอ้ยมันก็โอเคนะ แล้วก็อาจจะแบบไต่ rank ได้ ผมก็เลยลองมาทำเป็นแนวทางการเล่นให้ทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับ ก็คือผมมีไคสะอยู่แล้วด้วยแหละตอนต้นเกมนะ แล้วผมมี ไอ อี ไง ผมอยากลองเล่น Double Trouble ดู ผมก็เลยอ่ะโอเคไหนลองดิ <laughs> ไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่านะ แต่คือที่ผมเล่นในเกมนี้มันค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่นะ ก็อย่างที่ทุกคนรู้เลยครับ comp ไคสะก็จะเป็นไคสะ reroll เล่นเป็นเอ่อสี่ Mentor แล้วก็สอง Supreme Cell พอนะครับ เพราะว่าสล็อตที่เราจะเอาไปเติม Supreme Cell สองช่องอ่ะเราจะเอามาใส่ให้มันเป็น Double Trouble นั่นเองนะก็คือใส่ไคสะกับดาเลียสเพิ่มไปอย่างที่ทุกคนเห็นในหน้าปกนั่นแหละครับ แล้วก็ power up ไคสะที่ผมจะแนะนำก็เหมือนเดิมครับ Over nine thousand ถ้าเกิดเจอนะ แต่ว่าเกมนี้ผมไม่เจอนะครับ ผมก็เลยหยิบเป็นอะไรมั่วๆมาก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยลองรีหาดูนะครับ แต่ดีสุดก็คือ Over nine thousand แล้วเพราะว่ามันจะ scaling ได้เรื่อยๆนะ หรือไม่ก็จะเป็นพวก Max Attack ก็ได้ หรือไม่ก็ Bullet Hell ก็ดีนะครับ แต่ผมชอบสุดก็ Over nine thousand แหละทุกคน โอเค แต่ว่าไคสะถ้าเกิดเราลงไป สองตัวแบบเนี้ย อันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์อยู่ดีนะครับว่ามันจะนับ stack ด้วยกันไหมนะ แบบว่าถ้าเกิดอ่ะไคสะสองตัวเนี้ยมันแข่งกันลาดในหนึ่ง fight อะได้คนละตัวอะไรเงี้ย แล้วถ้าเกิดมันรวมเป็นสองดาวเงี้ย อันนี้ผมไม่รู้เว้ยว่ามันจะ <laughs> ว่ามันจะเอา stack ที่ สองตัวนั้นมีอะมารวมกันหรือเปล่าเว้ย ใครรู้สามารถ confirm ผมได้นะ ผมก็ลืมกดดูอีกแล้วในเกมเนี้ยทุกคนเนี่ยต้องขออภัยเลยเออ โอเค ก็ตอนนี้ผมได้เป็นน่าจะไคสะสองดาวแหละ เพราะว่าผมน่าจะเจออยู่ใน shop นะ นี่ไงไคสะสองดาวนะครับ แล้วผมเจอเป็นอันนี้ด้วยอูเดียด้วย ก็เอาไปลงนะครับ เพราะอูเดียมันจะได้เป็น duelist คู่กับไคสะนั่นเองนะ ส่วนของไคสะก็เหมือนเดิมครับทุกคน ไอ อี Cycle Fail อีกชิ้นหนึ่งก็ไอเอ่อกุนซูหรือไม่ก็โชจินก็ได้นะครับ แต่ผมชอบสุดผมชอบเป็นโชจินนะ เพราะว่ามัน cast ไวดีอะไคสะมันเน้น cast นะครับ แต่ patch เนี้ยผมต้องบอกก่อนว่ามันน่าจะเป็น patch ที่ผมเล่นไว้ช่วงที่ไคสะก่อนจะโดน nerf เว้ยทุกคน เออแล้วผมรู้สึกว่าเออมันก็เก่งดี ผมก็เลยผมลืมไปเลยว่ามันมีคลิปนี้อยู่อะ <laughs> ผมก็เลยลองเอามาตัดลงดูนะครับ มันก็รู้สึกว่าเออมันก็เล่นได้อยู่ แล้วผมก็ลองเอาไปเล่นอ่าซ้ำมาอีกรอบหนึ่งในช่วงไม่กี่วันมานี้แหละ ผมก็เออมันก็ได้อยู่ มันก็ไม่ได้รู้สึกว่าอ่อนลงอะไรขนาดนั้นนะ ผมก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวลองเอามาทำคลิปให้ทุกคนได้ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกัน ถ้าแบบเจอไอ้ Augment Double Trouble เงี้ยแล้วไม่รู้จะเล่นอะไรดีไง ผมก็เลยอ่ะโอเค ลองเอามาเล่นไคสะดูก็ได้นะครับ โอเคตอนนี้ก็จบ stage สองเรียบร้อยนะ ผมน่าจะทุบล็อตทิ้งนะ เพราะว่าแม่งเยอะเหลือเกิน บอร์ดเรานี่คือไม่ได้ใช้ล็อตเลยนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้จะทำกุนซูอะแล้วผมมีเทียร์แล้วด้วยไง ผมไม่น่าจะทำไม่น่าจะทำกุนซูแล้ว ผมน่าจะทำโชจินมากกว่า อันนี้ผมน่าจะทุบทิ้งนะ อาจจะ slam เป็นลาบดอนแล้วก็ทุบไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าล็อตสองอันนี้ไม่ได้ใช้แน่ๆแต่ได้มาเป็น Thief's Glove ไง อันนี้ค่อนข้างจะสวยนะครับ เพราะว่าเอาเอาไปใส่ให้ดาเลียสได้นะ โอ้โห เราเปิดมารอบนี้ Thief's Glove เป็น ไอ อี ให้ โอ้โห แล้วเรา win streak อยู่ด้วย ก็น่าจะได้ win streak ได้ต่อแล้วมั้งนะทุกคน เจอเป็นคนเล่นเหมือนจะ น่าจะเป็น Sorcerer นะเขาทำของมาแบบนี้น่าจะไป Sorcerer แน่นอน โอเคแล้วเซตสิบห้าเนี่ยช่วงเนี้ยผมรู้สึกว่า meta มันก็เหมือนเหมือนเดิมอะทุกคนมันไม่ค่อยได้มีอะไรเปลี่ยนสักเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่คอนเทนต์ผมก็น่าจะจำเจหน่อยแหละเพราะว่า meta มันมันเหมือนเดิมเลยเว้ยทุกคนเออส่วนใหญ่ผมจะไปเล่นเซตสิบซะเป็นอ่าซะเป็นส่วนมากอะเนาะ อันนี้ augment ที่สองผมมีเป็นอ่า double อ่ามันชื่ออะไรนะ Portable Force แล้วผมได้มาเป็นไอ้นี่นะครับไอ้ Fishbone ผมก็เลยเอามาใส่ให้ไคสะนะแต่ Fishbone เนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่ามันใส่แทนโชจินหรือไม่ก็กุนซูนะครับเพราะว่าไคสะมันต้องมีไซเคิลเฟลกับอ่า ไอ อี ให้ได้นะครับไม่งั้น damage มันจะน้อยลงเยอะนะควรจะมีนะครับ item key มาเลยสองชิ้นนี้นะอ่า ไอ อี ไซเคิลเฟลนะครับส่วน Fishbone เนี่ยเราสามารถเอามาเล่นได้นะแล้วก็ใส่แทนโชจินหรือไม่ก็กุนซูไปนะครับก็จะเป็นสามชิ้นในตานี้ของผมก็คือ ไอ อี ไซเคิลเฟล แล้วก็ Fishbone นั่นเองนะครับ Fishbone นี่ก็เอาเรื่องนะเพราะว่าบางทีมันมีโอกาสปาดโดนตัวหลังตายได้นะมันไม่ใช่ปาดเดี๋ยวมันคือยิงอะเมื่อกี้ผมเห็นไอตัวหุ่นยนต์ปาดไงผมก็เลยพูดปาด <laughs> มาในวงล้อรอบนี้นี่ผมก็อยากได้หมัดหรือไม่ก็ belt นะครับเพราะว่าจะเอาไปทำเป็นเอ่อไอตัวของ Striker Fail ให้ไขสารเองแต่จริงๆอะ comp เนี่ยแม่งค่อนข้างจะใช้ belt เยอะนะทุกคนเพราะว่าของแท้งเราก็ต้องใช้ belt นะครับไม่ว่าจะทำเป็น Warmog เอย Striker Fail ก็ต้องใช้ belt แล้วถ้าเกิดจะทำอีเวนต์ชาวจอกออีกแม่งก็ต้องทำใช้ belt อีกอยู่ดี <laughs> ใช้ belt ค่อนข้างเยอะนะครับบอร์ดนี้ก็ถ้าเกิดมีแพนโดล่ามันก็จะเล่นง่ายนะแต่ว่าที่สำคัญคือผมว่าควรจะมีนะครับอีเวนต์เช้าไม่งั้นบอร์ดเราจะ damage หายไปเยอะนะเพราะว่ามันขาดเจาะเกาะนะครับส่วนตอนนี้นี่ผมก็ roll ค่อนข้างลึกนะยังไม่ได้สามดาวสักตัวนะครับโคโบโกะสองไคสะสี่จริงๆผมอยากจะได้เป็น Double Turbo มาลงนะครับให้โคโบโกะหรือไม่ก็ไคสะนะแต่ว่าผมหาเพิ่มไม่ได้เลยก็อ่ะโอเคไม่เป็นไรก็เดี๋ยวค่อย roll ไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับถ้าเกิดมี augment Econ ก็จะดีนะเดี๋ยวลุ้นที่ augment ที่สามดีกว่านะครับว่าผมจะได้ augment Econ หรือเปล่า อันนี้คือไคสะเรายิงตัวหลังตายได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีไอ้นี่นะ <laughs> Fishbone นะครับของโคตรดีกับไคสะนะเอาจริงๆนะผมว่า Double Turbo สามารถเล่นลามัดไคสะได้นะเว้ยทุกคนเราลงลามัดสองตัวแล้วก็ดาเลียสสองตัวไคสะสองตัวรวมทั้งหมดก็จะเป็นแปดตัวหกตัวเลยเออหกตัวแล้วเราก็ไปเติม Supreme Cell อีกสองตัวผมว่าน่าจะ work นะถ้าเกิดใครมีโอกาสก็ลองไปเล่นดูนะครับแต่ว่าล็อบบี้นี้ผมได้เป็นไอ้นี่ไงโคโบโกะมาเยอะไงแล้วผมไม่เจอลามัดต้นเกมอ่ะผมเลยอ่ะโอเคเล่นเป็นโคโบโกะนี่แหละแต่ถ้าเกิดทุกคนลองเอาไปเล่นตามผลเป็นไงก็สามารถมารายงานผมได้นะไอ้ลามัดแล้วก็ดาเลียสไคสะ Double Turbo เนี่ยผมว่าน่าจะเอาเรื่องอยู่ <laughs> แต่มันก็ roll เยอะนิดหนึ่งนะควรจะมี augment Econ จริงๆแหละเพราะว่า roll สามบาทสามดาวสองตัวเลยแล้วก็ไคสะอีกก็รวมแล้วใช้เงินเยอะมากๆเลย โอเค ตอนนี้ผม scout ดูเหมือนมีคนเล่นเป็นอ่า Sorcerer หนึ่งคนนะครับ บ้านนี้ก็ค่อนข้างจะเอาเรื่องอยู่แต่เหมือนเขาจะเล่นเป็นไอ้นี่เว้ย เล่นเป็น Lux reroll นะ บอร์ดนี้นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะมาลองเล่นให้ดู เล่นก็เล่นคู่กับไอ้ power up ไอ้นั่นอ่ะ มันชื่ออะไรนะ ชายไบหรืออะไรนี่แหละผมจำไม่ได้นะครับ ผมเคยลองเล่นไปทีหนึ่งแล้ว แต่ว่ามันมีคน contest ไง ผมก็เลยไม่ได้มาเป็นคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ แต่ผมรู้สึกว่ามันก็เอาเรื่องอยู่นะ ไอตัวของ Lux burst ตูมเดียวเนี่ยมีโอกาสหาย สามสี่ ตัวได้เลยเว้ยที่ผมลองเล่นมา แต่ว่ามันสรุปมาทำเป็นคอนเทนต์ไม่ได้นะครับคลิปนั้นเพราะว่าผม roll ไม่ฮิตเอยอะไรเอยเล่น misplay บ้างอะไรบ้างเพราะว่าโดน contest แหละครับมันก็เลยอ่ะโอเคเดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูใหม่นะครับ นี่ผมเจอบ้านน่าจะ Sorcerer เหมือนกันมั้งเนี่ยแต่ว่าผมไหวอยู่นะ ตอนนี้คือผมน่าจะสู้ได้หมดนะครับ แต่พอเข้า stage ห้าเนี่ยผมต้องฮิตโคโบโกะแล้วก็ไคสะเนี่ยสามดาวแล้วนะ แล้วอันนี้ผมเจอเป็น Duplicator หยิบแบบไม่ต้องคิดเลยครับ เพราะว่าเราต้องการจริงๆ บอร์ดนี้คือ roll เยอะนะครับ หยิบ dupe มาคือได้ใช้แน่นอน แล้วอันนี้เราเหมือนจะเป็นการ์ด wave ไหมเจอตัวค่อนข้างเยอะนะครับ ผมก็เลย roll ลึกนิดนึง ลึกนิดนึง นิดนึงโอ้ยไม่เจอเลยพอแล้วพอแล้วมั้งพอแล้วพี่พอแล้วโอเค <laughs> เดี๋ยว econ จะพังเอาละใจเย็นๆดีกว่านะครับ โอ้โหยังไม่หยุดอีกโอเคได้ดาเลียสสองดาวมานะครับ แต่ว่าผมขาดไคสะอีกแค่ตัวเดียวเว้ยผมกะจะหาไคสะอีกแค่ตัวเดียวอ่ะเพราะว่าผมใช้ dupe ไง แล้วเหมือนจะไม่เจอสักทีนะครับ ลึกแล้วเนี่ยลึกแล้วไอ้แค่ลึกแล้วตังหมดแล้วตังหมดแล้ว <laughs> สรุปแม่ง roll โคตรลึกไม่ฮิตนะครับ แต่ว่าคาโวโกะผมขาดตัวเดียวผมดูไปเลยแล้วกัน เพราะว่าผมอยากจะสามดาวสักตัวหนึ่งอ่ะ ไม่งั้นเออเรามีโอกาสที่จะแพ้ได้นะครับ มันเข้า stage สี่แล้วอะอย่างน้อยมันคือควรจะมีสามดาวสักตัวหนึ่งผมก็เลยอ่ะโอเค dupe โคโบโกะไปแล้วกัน ซึ่งไคสะผมขาดแค่ตัวเดียวนะ ตรงนี้นะครับ แต่ว่าเงินหมดแล้วด้วย <laughs> ไอ้เหี้ยผมอยากได้ไคสะสามดาวแค่นั้นเว้ยแต่ว่ามันไม่เจอไง ค่อนข้างจะ sad นะครับเนี่ย ในรอบวงนี้ผมก็ลุ้นนะครับให้มันมีไคสะให้แต่สรุปก็ไม่มีนะ ผมน่าจะหยิบหมัดแน่นอนเพราะว่าอย่างที่บอกครับผมขาดไซเคิลเฟลอยู่ เดี๋ยวค่อยไปหา belt เอาจากรอบคีฟแล้วกันนะครับ มีคนเล่นเป็น Crown of Demacia วะ <laughs> เล่นใจกล้าจัด อันนี้บอร์ดใครเนี่ยไอบอลหรือเปล่า เมื่อกี้เห็นแวบๆ <laughs> ไม่รู้แล้วไม่เห็นชื่อ โอเคขาดไคสะตัวเดียวอะ roll ต่อไหม เหมือนเหมือนจะไปต่อหรือเปล่า เพราะว่าตัวเดียวอะมันคาใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมขาดไอ้นี่ด้วยเว้ยขาดไอ้ยาโอะเพราะว่าผมจะเปิดเป็นเมนทอร์สี่ได้แล้วผมมีผมมีไลฟ์แล้วอะ เออผมน่าจะน่าจะ roll ป่าววะผมไม่ชัวร์ว่ะแต่ไม่ roll แล้วกันเดี๋ยวไป roll หลังคลิปก็ได้เพราะว่าผมว่าบอร์ดผมยังไหวอยู่เดี๋ยวค่อย roll รอบหลังคลิปแล้วกัน เดี๋ยวค่อยไปหาแบบทีเดียวเลยยาโอะด้วยนะครับเปิดเป็นเมนทอร์สี่อาจจะขึ้นเจ็ดก่อนนะครับผมว่าผมน่าจะขึ้นเจ็ดก่อนผมจำได้เพราะว่าเดี๋ยวเราไป roll เวลเจ็ดดีกว่าผมจะได้ลงเป็นไลท์ด้วยแล้วก็เปิดเป็นเมนทอร์สี่ได้แล้วค่อย roll ไคสะสามดาวเอานะครับมี dupe มี dupe อันนึงอ่ะขาดแค่ตัวเดียวเว้ยผมว่ามันน่าจะฮิตแหละซึ่งผมเพิ่งจะสังเกตนะครับว่าบอร์ดไอบอลเขาเลือดร้อยเลย stage สี่แล้ว <laughs> เอาเรื่องจัดเอาพูดถึงไม่ทันขาดคำตายไปเลยนะครับ <laughs> แล้วเมื่อกี้ไคสะคือ burst ซายาตายไปเลย ไม่ต้องเล่นซายาสามดาวไอ้บ้าจัด คือไคสะผมมันยิงมั่วไง ไปโดนซายาเข้าตายเลยนะครับ แล้วบอร์ดเขาคือ damage อยู่ที่ซายาตัวเดียวเลย เรียบร้อยเลยผมชนะเลยนะครับ แล้วเจอเป็นบอร์ดไอ้นี่นะลัก reroll คู่กับไอ้นี่อ๋อเชนไม่ใช่มันชื่ออะไรนะสินเฉาเออสินเฉา reroll นะ เหมือนจะชนะเราด้วยนะ เพราะว่าโค roll hit หมดเลยนะครับ ซึ่งผมยังไม่ฮิตไคสะนะเดี๋ยวเรียบร้อยไงโดนลัก burst ทีเดียวหายไปเลย เนี่ยแหละบอร์ดนี้แหละที่ผมว่าผมจะลองมาเล่นให้ทุกคนดูอยู่นะ แต่ว่ามันหายนี่ยากเว้ย power up อะคอนเทนต์เซตสิบห้าส่วนใหญ่มันจะต้องพึ่ง power up อะซึ่งถ้าเกิดไม่เจอคือมันก็จะวืดคอนเทนต์ไปได้เลย บางทีเจอเจอ power up นะ แต่ว่า roll ไม่ฮิตเอยเล่นได้ไม่ค่อยดีเอยอะไรเงี้ยมันก็เลยออกมาเป็นคอนเทนต์ยากนิดหนึ่งนะเซตนี้นะครับ มันใช้ดวงหา power up นี่แหละสำคัญเลย ไหนจะ roll ตัวอีก <laughs> ใช้ดวงเยอะเหลือเกิน โอเค ตอนนี้ก็จบ stage สี่เรียบร้อยครับ หวังว่าผมจะได้ belt สักทีนะ โอเค ได้ belt เรียบร้อยครับ แล้วได้ dupe เพิ่มมาอีกหนึ่งอันด้วย ก็สวยนะ แต่ว่าไคสะผมขาดอีกแค่ตัวเดียวเองอะผมขึ้น เจ็ด มาแล้วนะครับ อันนี้ได้เป็นไซเคิลเฟลเรียบร้อยนะครับ แต่ว่า dupe นี้ผมไม่น่าจะไม่น่าจะไอ้นี่นะ โอ้โห ผม dupe ไปเลยว่ะ ไอ้ผมใจร้อนจัด <laughs> ผมนึกว่าผมจะเก็บไปใช้กับดาเลียสด้วย เออ แต่ว่า dupe ไคสะไปเลยก็ดีครับ แล้วค่อยๆเก็บเงินดีกว่า เพราะว่าบอร์ดผมตอนเนี้ย ถ้าเกิดได้ไคสะสามดาวมามันโอเคแล้วเว้ย แล้วค่อยไปหาดาเลียสเอาข้างหน้าก็ได้ เดี๋ยว roll เรื่อยๆเอานะครับ เอาไคสะสามดาวตรงนี้มาก่อนเลยดีกว่า เออผมผมตัดสินใจถูกแล้วแหละ เพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ dupe ไคสะตรงเนี้ยแล้วผมไป roll อ่ะ ผมอาจจะ econ พังได้ dupe ไปเลยตรงนี้อาจจะเป็น play ที่ถูกต้องแล้วนะครับ โอเค นี่เจอเป็นบอร์ดไอบอลนะ เหมือนจะเล่นเป็นคีหุ่นนะครับ แต่ว่าคีหุ่นถ้าเกิดเปิด เจ็ด ไม่ได้ตอน stage ห้านี่คือค่อนข้างจะยาวแล้ว damage มันจะไม่พอแล้วนะครับ แล้วบอร์ดคีหุ่นคือต้องใช้ไอเทมค่อนข้างเยอะนะ แล้วไคสะเรายิงมั่วด้วยไง แต่ว่าไอเดมาเซียไอ Crown of Demacia ที่ได้จาก augment น่ะ เอาไปใส่ในหุ่นคือเก่งอยู่นะ <laughs> เพราะว่าไอตัวที่ใส่ไอเทมเนี้ยไปอยู่ในหุ่นน่ะ มันจะไม่โดนตีเว้ย แล้วถ้าเกิดมันไม่ตีบอร์ดบอร์ดเราก็จะไม่แพ้ แต่ว่ามันจะไม่ scaling มั้ง ถ้าเกิดไปอยู่ในหุ่นนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ พวกไอเทม scaling ต่างๆ นานา เช่นกุนซูเอยอักแองเอยอะไรเงี้ย ถ้าเกิดไปอยู่ในหุ่นน่ะ มันเหมือนจะไม่นับนะครับ ถ้าเกิดใครเอ่อชัวร์ก็สามารถ confirm ผมได้ แต่ผมที่เห็นเห็นมาคือมันไม่นับอะเนาะ แล้วนี่เลยเห็นไหมทุกคนบอร์ดที่ผมบอกเลย แม่งเก่งจริงเว้ย เพราะว่านี่อ่ะ <laughs> ไอ้ Double Trouble อ่ะไคสะ แล้วก็เอ่อดาเลียสแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ฮิตดาเลียสเนาะผมใช้เป็นโคโบโกะไปก่อนนะครับ ที่ใส่ไป สอง ตัวนะ เดี๋ยวไว้โคโบโกะเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวไว้ดาเลียสสามดาวเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นเอ่อดาเลียสสองตัวแทน ส่วนในรอบวงนี้ผมได้เป็นไซเคิลเฟลเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปใส่ดาเลียสแหละ บี เอส ดาเลียสที่ผมชอบสุดก็ไซเคิลเฟล ไอ อี แล้วก็ไอเนี่ยครับกันตายสักชิ้นหนึ่ง แต่ดีสุดก็ ไอ้นั่นอะชื่ออะไรนะสเตอร์แลกครับผมน่าจะผมว่าน่าจะดีสุดแล้วเพราะว่ามันมีเกราะมาให้แล้วมันทำให้ตายยากมากขึ้นนะครับส่วนไททันที่ผมใส่อยู่ตอนนี้เพราะว่าของมันเหลือนะผมเลยต้องใส่นะครับแต่จริงๆคือผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แหละใส่เป็นไอ้พวกสเตอร์แลกหรือไม่ก็เอ็ดออฟไนท์น่าจะกันตายได้ดีกว่า อันนี้ผมตัดสินใจที่จะขึ้นแปดไปเลยนะแล้วก็ลงเป็นดาเลียสสองตัวนะครับหรือไม่ก็เอาเป็นโคโบโกะสองตัวไปก่อนแล้วกันลังเลนะแต่ value Double Trouble ที่มันคุ้มสุดอะผมรู้สึกว่าเป็นตัว damage ที่ที่ได้ damage อะน่าจะดีกว่าเพราะว่า Double Trouble มันเพิ่ม damage ให้ด้วยนะครับถ้าเกิดใส่มันสองตัวนะเราใส่ตัวแซงใส่ตัวแท้งสองตัวไปอะมันมันไม่ได้ value ของ damage ด้วยมันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่อะอย่างที่บอกแล้วครับใส่เป็นไอตัว damage สองตัวจะดีกว่าเนาะ โอเคนี่ผมเจอเป็นบอทไอบอลอีกแล้วนะครับ top four เรียบร้อยแล้วก็วนๆเจอแล้วตอนนี้ก็เหมือนจะไหวกับทุกคนอยู่นะไคสะผมมันสามดาวแล้วมัน scaling ได้เรื่อยๆครับแต่ช่วงนี้ไคสะมันโดน nerf ไปดิอันนี้มันเป็นเกมที่ผมเล่นไว้ก่อนจะ nerf ไคสะ ผมไม่รู้ว่ามันจะเก่งแบบนี้หรือเปล่านะถ้าเกิดใครเจอก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วก็มา confirm ผมได้นะครับแต่คือที่ผมเล่นในแมตช์เนี้ยแม่งเก่งจริงผมเลยเอามาทำคลิปอย่างที่ผมพูดไปตอนแรกแหละ อ่านี่ผมเปลี่ยน power up ไคสะนะครับหยิบมาเป็นไอ้นี่แล้วกันจริงๆผมอยากได้พวก bullet hell อะไรพวกนี้นะเดี๋ยวลองรีมาอีกทีแล้วกัน เหมือนจะได้ไหม แล้วเรียบร้อยครับได้เป็น bullet hell แล้วแต่จริงๆคือถ้าเกิดได้เป็น over nine thousand มามันจะดีกว่านี้เยอะนะแต่ว่าผมหาไม่เจอจริงๆนะครับโอเคก็หยิบมาเป็น bullet hell แล้วกันแล้วได้เป็นดาเลียสหกตัวเรียบร้อยนะครับขาดอีกสามตัว ก็จะสามดาวแล้วเดี๋ยวค่อยมาใส่ดาเลียสสองตัวกันแล้วมาดูว่าดาเลียสเราจะพอมี damage แบกทีมได้หรือเปล่าแต่ผมว่า damage ส่วนใหญ่น่าจะมาจากไคสะแน่นอนเพราะว่ามันเก็บ stack มาค่อนข้างเยอะแล้วครับ จบ stage ห้าเรียบร้อยนะครับตอนนี้เดี๋ยวก็มาลุ้นของกันของที่ได้มาผมน่าจะเอาไปใส่ให้ไลฟ์แล้วมั้งครับเพราะว่าไลฟ์ผมสองดาวแล้ว อืมไม่รู้จะใส่ให้ใครแล้วอะ ส่วนใหญ่มันใส่เป็นตีฟกบไปด้วยนะครับอย่างพวกเอ่อชื่ออะไรนะอูเดียอะไรเงี้ยแล้วก็ดาเลียสผมของครบแหละ แล้วก็ถ้าเกิดได้เป็นสเตอร์แลกก็อาจจะเอามาใส่แทนนะ แล้วเหมือนจะหาดาเลียสตัวสุดท้ายไม่เจอนะครับตัดสินใจขายโคโบโกะไปเลยแล้วเรียบร้อยครับฮิตสักที ดาเลียสสามดาวนะครับแล้วก็น่าจะ cap board ได้แล้วนะสำหรับ Double Trouble ของเรานี่เลยหน้าตาบอร์ดแบบนี้เลยที่ผมบอกนะครับแล้วได้มาเป็นสเตอร์แลกจริงๆด้วยแล้วถอดของทันไหมเหมือนจะไม่ทันนะครับน่าจะต้องรอรอบหน้าแล้วแม่งก็เป็นบอร์ดในฝันที่ผม plan ไว้ตั้งแต่ต้นเกมเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาแบบนี้เลยที่ผมอยากเล่นนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเกมนี้ผมจะคว้าแชมป์ได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมเจอเป็นลัก reroll นะอันนี้ผม roll hit หมดแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าลักจะไหวกับเราไหมและเหมือนจะไม่ไหวนะครับและเรียบร้อยไปชนะเหมือนจะขาดลอยเลยด้วยซ้ำนะครับตัวผมไม่ตายเลยนะที่ reroll มานะเอาเรื่องจะจัดนะครับอันนี้น่าจะเป็นบอร์ดคีหุ่นไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเป็นบอร์ด sorcerer นะครับแต่เหมือนจะไม่ไหวกับเราอยู่ดีหรือเปล่าเขาเป็นขี่หุ่นนี่หว่าหุ่นยนต์เขาเวลเจ็ดนั่นนะเออ <laughs> ผมเพิ่งเห็นนะนึกว่าเป็น Sorcerer นะครับขออภัย โอเคแล้วก็ไหวอยู่นะครับ ชิวๆไปแล้วสองคนนั้นคือใครอยู่ใครไปอ้าวแล้วเป็นบอสเอ่อคีหุ่นนะครับที่ไหวกับบ้านรัก แล้วบ้านรักคือตายไปแล้วตอนนี้เหลือบอร์ดคีหุ่นเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวกับเราหรือเปล่านะครับสำหรับบอร์ดนั้นเดี๋ยวผม ผม position ไอ้นี่นิดนึงเพื่อที่จะ cap รูปนะ <laughs> แล้วโคตรเฟี้ยวครับเป็นไง Double Trouble แบบ cap board หน้าตาบอร์ดที่แผนไว้ตั้งแต่ต้นเกมแล้วไคสะผมเก็บ damage ไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือฆ่าไปเกือบร้อยตัวเลยนะครับไคสะเราบาจัดเกมนี้แล้วดาเลียสเราคือของ บี เอ เอส ด้วยโคโบโกะก็ บี เอ เอส อยู่นะมีอีเวนต์เช้านะครับคือทุกอย่างแม่ง perfect ไปหมดตานี้ผมเลยเอามาเป็นคอนเทนต์นี่แหละเพราะว่าเกมนี้มันเล่นได้ค่อนข้างดีนะ ก็เดี๋ยวนั่นแหละครับมันก็เลยเอ่อมาเป็นคลิปแล้วมันก็เก่งแต่ว่าอย่างที่บอกครับไพศาลโดน nerf อะอันนี้ผมย้ำหลายรอบนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดลองเอาไปเล่นแล้วมันไม่เก่งอย่างที่อย่างที่เห็นแบบเนี้ย ผมต้องขออภัยไว้ก่อนเลยนะเพราะว่าไคสะช่วงนี้ผมว่ามันก็ซาซาลงไปเยอะนะ โอเคแล้วก็เรียบร้อยครับชนะไปเลยสำหรับบอร์ด Double Trouble เรากับเลือดที่หายไปแค่ประมาณ สามสิบเอ็ด เท่านั้นนะครับสำหรับเกมนี้ก็จบกันไปนะครับสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้นะก็ผิดพลาดกันได้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็เอามาให้ดูสนุกๆนะครับก็ถ้าเกิดอยากลองเอาไปเล่นก็สามารถลองเอาไปเล่นได้เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะเป็นคอนเทนต์เซตสิบนะครับยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครที่อยากจะเติมเกม ผมก็ขอแนะนำร้านเติมเกม Over Top Up ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นมือถือหรือ พี ซี Over Top Up ก็สามารถเติมให้คุณได้ มั่นใจได้เลย เพราะมีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คน จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายนะครับ เปิดมานานกว่า ห้า ปีรีวิวแน่น ๆ แน่นอน ใครที่สนใจสามารถกดได้ที่ลิงก์ใต้ description ผมได้เลยนะครับ เติมด้วยตัวเองก็ง่าย หรือจะเติมกับแอดมินก็ได้เหมือนกัน เติมเกมให้คุ้มต้องเติมที่ Over Top Up รับรองไม่มีผิดหวังแน่นอน